มันกินกินด้วยด้วยเหรอ
เป็นเคสอะไรคะ
ก็เหมือนเดิมครับเป็นเคสไต
มีแคลอรี่
ไตค่ะ
แต่ว่าเคสนี้ก็คือเป็นลูกค้าที่เข้ามาคุยนานมาแล้วก็คือประมาณเดือนพฤศจิกาปีที่แล้ว
อืม
ใช่ ตอนนั้นเขามาคุยเนี่ยคือเขาอยู่ที่ไตอยู่ที่ระยะสี่
ค่ะ
ตอนนั้นเหมือนกับว่าเขาก็มีทานอาหารเสริมตัวอื่นมาด้วย แล้วเขาก็แบบว่าเออยังไม่ตัดสินใจที่จะรับประทาน
ค่ะ
สุดท้ายเมื่อล่าสุดนะครับ ก็คือวันที่หนึ่งมีนาที่ผ่านมา เขาก็โทรมาหา
อืม
แล้วคือก่อนหน้านั้นตอนที่คุยกันอะพี่ก็มีมีเตือนเขาว่าเออถ้าอันไหนที่กินแล้วเราต้องไปโฟกัสที่ค่าเลือดนะ ไอ้คำว่ากินแล้วดีเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าดีที่อาการ
อืม
เพราะบางทีคืออาหารเสริมหรือหรือสมุนไพรบางตัวเนี่ยมันช่วยในเรื่องของการลดอาการ
ค่ะ
แต่ต้นเหตุที่เป็นเป็นค่าของไตเนี่ยมันไม่ได้ดีขึ้น
อืม
มันกลับทำให้มันแย่ลง
อืม
เคสนี้ก็เป็นเหมือนที่ตี้บอกเลย
อืม
เขาก็เลยโทรกลับมาหาแล้วก็บอกว่าเออเนี่ยเหมือนที่คุณตี้พูดเลยว่า กินแล้วอาการไม่มีตอนแรกเขาดีใจมากว่าเออเนี่ยตัวก็ไม่บวมรู้สึกก็ไม่ไม่มีความรู้สึกเหนื่อยง่ายทั้งที่เป็นระยะสี่
ค่ะ
แต่สุดท้ายแล้วพอเขาไปตรวจค่าไตภายในระยะเวลาที่เขาทานตอนนั้นพฤศจิกามาถึงมีนาน่าจะประมาณ ห้าหกเดือน
ค่ะ
ไตเขาเหลือประมาณ สิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์
อืม
หล่นมาระยะห้าเลยครับจากระยะสี่
โอ้
ใช่ก็คือหล่นหล่นมาทันทีเลย
คือไม่ได้ดูแลตัวเองเลย
คือเขาก็คุมอาหารเพราะตอนคุยกันเนี่ยเขาเป็นคนที่คุมอาหาร แต่เขาก็หาข้อมูลเยอะจนจนทานหลายอย่าง
อืม อ๋อ
มันกลายว่าโอเคอาการเขาไม่มีแหละเพราะหลายๆอย่างมันอาจจะช่วยที่อาการแต่กลายว่ามันกลายเป็นการเพิ่มภาระไต
อืม
ทีนี้ก็เลยกลับมาคุยกันคุยกันใหม่อีกรอบหนึ่งว่าโอเคถ้าพี่จะทานอูมิ อันดับแรกเลยคือสิ่งที่ตี้จะขอก็คือหนึ่งพี่ไปไปดูผลเลือดมาก่อน
ค่ะ
เพื่อที่จะใช้ในเรื่องของการวัดผลเพราะตี้บอกแล้วว่าการทานอูมิ เราวัดผลไม่เหมือนชาวบ้านเขา
อืม
เพราะเราวัดผลจากค่าไตจริงๆครับที่เราที่ที่หมายถึงว่าผู้ป่วยเองเนี่ยไปตรวจจากโรงพยาบาล
ค่ะ
ทีนี้เขาก็เลยไปตรวจแต่เขาบอกว่าอ๋อไม่ใช่เขาไปตรวจสิเขาบอกว่าเขาเพิ่งไปตรวจมาเขาก็เลยโทรมาหาเรา ที่ก็เลยโอเคก็เลยเขาถามว่าแล้วต้องทำยังไงก็ให้คำตี้อันดับแรกที่ถามเรื่องอาหารไปก่อนเพราะที่จำได้ว่าคนนี้เขาคุมอาหารดีก็คุยกันอ่ะโอเคถ้าพี่คุมอาหารดีแล้วพี่จะขาดแค่เรื่องเดียวคือขาดตัวที่จะเข้าไปช่วยในเรื่องของการฟื้นฟู
อืม
ตี้ก็เลยแนะนำเจลไปก็คือจะเป็นเซตอูมิสอง HRT หนึ่งเพราะเขาอยู่ระยะห้าแล้ว
ค่ะ
ทีนี้เขาก็ทานไปปุ๊บระหว่างทานเขาก็จะมีถามเรื่องอันนู้นทานได้ไหมอันนี้ทานได้ไหมก็เป็นปกติอ่าสุดท้ายแล้วเมื่อ
ค่ะ
วันนี้ครับ
ค่ะ
อันนี้อันนี้เดี๋ยวให้ดูผลก่อนหน้าก่อน อันนี้ให้ดูผลก่อนหน้าเลยเผื่อเผื่อ
อ่ะอันนี้ผลก่อนหน้า
อันนี้ผลก่อนหน้านะครับเขาอยู่ที่สิบ สิบจุดเก้าสี่
อืม
อ่าและเดี๋ยว วันนี้เขาส่งมาให้อีกทีหนึ่ง
อืม
ขึ้นเป็น สิบสามจุดหนึ่งครับ
จอนี้ด้วย
ใช่ สิบสามจุดหนึ่งเพิ่มเป็นสิบสามจุดหนึ่ง
สามจุดหนึ่ง อันนี้แค่เดือนเดียว
คือ เดือนเดียวครับ
เดือนเดียว
อันนี้เดือนเดียวคือจริงๆแล้วเนี่ยบางคนบอกอู้เดือนเดียวขึ้นมาได้แค่ สามเปอร์เซ็นต์ เองแต่ลองเทียบนะครับว่า จากที่เขาเหลือสิบแล้วเขาเพิ่มมาสามเนี่ยเท่ากับว่าเขาเพิ่มมา สามสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในหนึ่งเดือนนะครับ
ใช่
นี่คือถือว่าเพิ่มเยอะมากแล้วคืออย่างพี่คนที่เขาทานน่ะเขาดีใจมากเลยเพราะว่า
อืม
ก่อนหน้านั้นน่ะค่าเขาไม่ขึ้นเลย
อืม
เขาลองมาทุกอย่างแล้วพอเขามาเจอนี้คือภายในเดือนเดียวกลายว่าเขา ขึ้นค่าขึ้นมาถึง สามเปอร์เซ็นต์ เขาดีใจมากแล้วคือแฟนเขาอ่ะแฟนเขาก็ดีใจมากเพราะว่าปกติอ่ะแฟนเขาคือเขาเขาจะให้ตี้คุยกับแฟนด้วยเพราะว่าแฟนเขาเป็นคนที่ดูแลเรื่องอาหารด้วยเขาบอกปกตินะคุมอาหารยังไงก็คุณหมอก็ยังให้ยาเยอะอยู่
อืม
แล้วก็คือจากคุณหมอเนี่ยล่าสุดก่อนหน้านี้หมอนัดทุกเดือนตอนนี้หมอก็เริ่มเปลี่ยน
ค่ะ
เปลี่ยนเป็นสองเดือน
อืม
ก็คือห่างขึ้นเขาก็รู้สึกว่าอุ่นใจขึ้นหมอก็เริ่มคุยว่าเออความดันดีขึ้นนะเบาหวานดีขึ้น
ค่ะ
เขาเลยบอกว่าน่าจะ ดีขึ้นต่อไปเรื่อยๆ
อืม
ซึ่งซึ่งซึ่งในส่วนตัวตี้อะตี้ก็บอกเขาว่าก็อย่าเพิ่งชะล่าใจเพราะว่ามันยังอยู่ระยะห้านะครับ
ใช่
ก็อยากให้ทานอย่างนี้ไปก่อนให้มันต่อเนื่องให้มัน หลุดจากระยะห้าขึ้นไปให้เรารู้สึกวางใจได้ก่อนว่ามันไม่ได้เสี่ยงกับอาการน้ำท่วมปอดหรืออะไรอีกหลายๆอย่างเพราะฉะนั้นคือก็ยังจะต้องคุมอาหารอยู่
อืม
แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะสามารถบอกเขาได้ว่าก็คือหนึ่ง เขามาถูกทางแล้วอันนี้แหละคือทางที่เขาจะสามารถฟื้นฟูในเรื่องของค่าของไตได้จริงๆ
ใช่
ถ้าเขาควบคุมอาหารได้ด้วย
ใช่
อ่าอันนี้ถือว่าเป็นเคสที่อีกเคสหนึ่งที่ประทับใจเหมือนกัน
อืมโอเค
ครับผม
ค่ะ
ครับสวัสดีครับ